สบายดี
สบายดี
สบายดีเด้อจ้าเด้อ กับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้น้องแพรวาก็อยู่กับอีแม่คือเก่าคือเดิมนะคะ อยู่กับคุณแม่ของน้องแพรวาคือเก่าคือเดิมเด้อจ้าเด้อ ก่อนอื่นสาวแพรก็ต้องขอขอบคุณเด้อจ้าเด้อ FC ทุกคนทุกท่าน ขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ที่เพิ่นให้การสนับสนุนทุกคน กะเพิ่นก็บอกว่าน้องแพรวาเนาะ แม่สิเมือบ้านแล้วเนาะ แม่สิกลับประเทศลาว ลุงให้ส่งค่ารถแม่น้องแพรวาเด้อจ้า 2,000 บาทเนาะทุกคน คือสาวแพรก็เอาเงินส่วนนั้นทุกคนมาซื้อของกินเนาะ ยายแม่มีหยังในของฝากเมือบ้านเนาะแม่เนาะ มีหยัง ปลาหมึก
แล้วก็ไส้อั่ว
มีปลาหมึก มีไส้อั่วทุกคนเนาะ แล้วก็มีน้ำพริกเนาะทุกคน น้ำพริกหรือว่าแจ่วบองนั่นเองเนาะทุกคน ซื้อจากฝั่งไทยทุกคน ฝากเมือฝั่งลาว เป็นจั่งใดแม่ จะคืออยากได้ของฝาก
จั่งใดมันแซ่บ
มันแซ่บ เพิ่นว่าเนาะทุกคน เขาเฮ็ดแซ่บแล้วก็เฮ็ดหอมนำเนาะทุกคน เพิ่นก็ได้ซื้อ สาวแพรวาก็เลยเอาเงินส่วนนั้นทุกคน ที่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นบอกว่า เออ แล้วแต่น้องแพรวาเนาะ น้องแพรวาอยากเอาไปเฮ็ดหยังก็แล้วแต่เนาะทุกคน สาวแพรก็เลยซื้อมาเนาะ ไส้อั่วทุกคน น้องแพรวาซื้ออยู่ประมาณ 430 บาทเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ปลาหมึกน้องแพรวาซื้อเบิดประมาณโลหนึ่ง 750 บาท น้องแพรวาซื้ออย่างละโลเนาะทุกคน ก็ไป 200 ก็พอดีรวมเบิดแล้วทุกคน ก็เงิน 2,000 บาท ก็พอดีเบิดเนาะ 750 บวก 750 2 โลนะทุกคน ก็เป็น 1,500 1,500 บวกกับอีก 430 บาท ก็เป็น 1,930 บาทเนาะทุกคน ก็เหลืออีก 70 บาทเนาะทุกคน ยังอยู่ในโตสาวแพร <laughs> เอาบ่แม่ 70 บาท
เอาอะไรขนาด อันบ่ให้จะก็เก็บไว้ ไว้ซื้อไว้จ้างกาโลดเมือบะหอม
70 บาท แม่ก็บอกว่าเอาแล้วนะทุกคน กันให้ <laughs> สรุปแล้ว FC ให้เงินมา 2,000 ทุกคน เพิ่นจะเอาแบบทุกบาททุกสตางค์อีหลีนะทุกคนเนาะ โอเคนะ สาวแพรก็สิให้เนาะทุกคน แต่ว่ามันยังบ่แม่นตอนนี้เนาะ ทุกคน มื้อนี้ประเด็นหลักเนาะ ก็คืออยากจะมาขอบคุณเนาะแม่เนาะ
ขอบคุณ
ขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดี และสิ่งสำคัญทุกคนมีมากกว่านั้นคืออิหยังก็แม่ ได้ข่าวว่ามีพ่อแม่พี่น้องคนไทยทุกคนที่ว่าเพิ่นเอาข้าวสารมาให้ทุกคนเนาะ คลิปที่ว่าเอาข้าวสารมาให้ ทุกคนก็อาจจะเห็นไปแล้ว แล้วก็คลิปที่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเนาะแม่เนาะ เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเลี้ยงเผอนั่นเองทุกคน บ้านสาวแพรเอิ้นว่าเผอเนาะ กับไปแล้ว แล้วก็เพิ่นที่พาไปไหว้พระทุกคนในวัดสาขาเนาะทุกคน เพิ่นก็พาไป และเป็นคนเดียวกันบ่น้องแพร เป็นคนเดียวกันทุกคน คือทีมงานคนเดียวกันเลยจ้าเด้อเนาะ ที่ไปนำกัน
อุบลก็ยัง
สิไปส่งบ่แม่
สิไปส่ง คันถ้าวันจันทร์
โอ้ ทุกคน ถ้าแม่น้องแพรวาบ่ได้เมือมื้อวันอันหยังก็แม่
วันอาทิตย์ เมือวันจันทร์ สิไปส่งฮอดอุบล
เนาะ แต่บัดนี้ก็เลย
จองโต้รถแล้วก็เลยบ่ได้ถ้า
แม่นนะทุกคน เบิ่งแนวความใจดีของเพิ่นทุกคน ความมีน้ำใจเนาะ สุดยอดนะแม่เนาะ ซึ้งใจแฮงนะทุกคน ซึ้งในน้ำใจของเพิ่นหลาย เพิ่นจะไปส่งอยู่อุบล ถ้าหากว่าแม่น้องแพรบ่ได้เมือวันอาทิตย์ทุกคน แต่บัดทีนี้น้องแพรก็เลยได้จองตั๋วอีหยังเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เลยจำเป็นต้องให้เพิ่นเมือทุกคนวันอาทิตย์ ก็เลยแบบว่าบ่อยากรบกวนเพิ่นนำเนาะทุกคน ด้วยความเกรงใจเนาะ ในความมีน้ำใจของเพิ่น ก็เลยให้แม่เมือรถทัวร์ดีกว่า เพราะว่าจะนั่งรถจากกรุงเทพฯไปปากเซเลยเนาะทุกคน เพราะว่าถ้าว่าเพิ่นไปส่งเฮาอยู่อุบล เฮาต้องต่อรถไปช่องเม็กเนาะแม่เนาะ ไปช่องเม็กแล้วก็ต้องนั่งรถหลายต่อนำทุกคน และอีกอย่างหนึ่งเฮาก็เกรงใจเพิ่นเนาะ ก็เลยบ่อันนี้เมือทุกคน ถามว่าน้องแพรวามาเล่าแค่นี้มีหยังแน่ <laughs> ก็คือเขามีความดีใจนะแม่เนาะ
ดีใจ ความดีใจเด้เนาะ เขาฮักเขาก็แพงเนาะ เขามา ยอแกงแบ่งแก้วมาอันนี้ แต่จะบ่ได้กินแต่อยาก
แม่น มีหยังก็คือแบ่งเบิด แบ่งปันบ่แม่
มีหยังก็แบ่งปัน
เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด เพิ่นแบ่งอีหยังแหน่ เวลาที่จะไปไสมาไส เพิ่นให้อีหยังแหน่แม่
อยากกินน้ำส้มบ่ยาย คันเฮาไปหาเขาก็ดี อยากกินน้ำส้มบ่ อยากกินน้ำแดงบ่ยาย ก็ว่าบ่กินแล้วบ่อยากเนาะ เกรงใจเขา แล้วก็เลยเขาก็ว่าบ่กิน เขาก็ซื้อให้กิน
เนาะ สุดยอดเนาะแม่เนาะ ม่วนได้มาอีกบ่ กลับแล้วก็ได้
มีเงินก็มาแล้วเนาะ คันบ่มีเงินก็บ่มา
<laughs> ถ้า FC บุคคลท่านใดเนาะทุกคน อยากให้แม่น้องแพรวามาเที่ยวประเทศไทยอีก หรือว่ามาเที่ยวหาลูกสาวเนาะ ที่อยู่ประเทศไทย ยังบ่ทันได้อยากให้น้องแพรเมือกรุงเทพฯ กะซอยสนับสนุนอิหยังแม่ ค่ารถบ่
ก็ค่ารถค่าลางนี่แหละเนาะ ก็สิมาอีก
ซอยค่ารถค่าเฮือเนาะทุกคน แพงที่สุดก็คือค่าปั๊มบัตรเนาะแม่เนาะ
ปั๊มบัตรอีก ปั๊มจ้ำออกจ้ำเข้านี่ ลาวไทยจ้ำเบิด
ได้ปานใดแม่ ค่าจ้ำบัตรจ้ำออกจ้ำเข้า
ของหมู่ข้อยนี่แต่เก่าหั้น 700 700 600 600 นะ 600 ปลายนิดๆ นี่แหละ
600 ปลายนิดๆ เนาะ ถึงอันนั้นเฉพาะฝั่งเดียวบ่แม่
เบิดสองฝั่งอะไร ทั้งไทยทั้งลาว
อ๋อ ประมาณ 600 กว่า 700 เนาะ ประมาณนั้น แต่ว่าเฮาก็เสียค่ารถ แต่ว่า
ค่ารถอีก
ค่ารถที่แบบว่าตั้งแต่ลงเฮือนมาเนาะทุกคน ลงเฮือนหรือว่าตั้งแต่จากบ้านมานี่คือเพื่อจะมาฮอดฝั่งไทยนี่คือเบิดประมาณจักพันแม่ ลาวๆ แล้ว
ตั้งแต่พุ้นมาก็เบิดหลายเติบหั้นแหละ
ประมาณจักพันไล่เฉลี่ยแล้ว
2,000 ปลายนี่แหละ โอ้ นี่ก็
ฮอดฝั่งไทยเลยบ่ 2,000 ปลาย
2,000 ปลาย
โอ้ รวมทั้ง
2,700
รวมทั้งค่าจ้ำบัตรแล้วก็ค่ารถนำบ่
ค่ารถ ค่าจ้ำบัตร จ้ำเบอร์อะไร 2,000 ปลาย
บ่แพงทุกคน รวมๆ แล้วเนาะ สาวแพรคำนวณให้เบิดทุกคน ทั้งค่ากินค่าอยู่ก็ประมาณ 3,500 ทุกคน ฮอดบ่อนที่เอื้อยสาวแพร พักเลยเนาะแม่เนาะ ฮอดบ่อนลูกสาวพักเลยทุกคน กะเสียค่ารถทั้งเบิดทั้งมวลกะในการเดินทางกะประมาณ 3,500 พ่อแม่พี่น้องเนาะ กะถือว่าบ่แพงปานใดทุกคน กะถือว่าโอเคอยู่เนาะ สำหรับในการที่แบบว่าอยากให้แม่มาเยี่ยมยามลูกสาวอยู่ประเทศไทยทุกคน เพราะว่าน้องแพรวาก็ยังบ่ทันได้อยากเมือ เพราะว่าถ้าเมือบ้านก็บ่มีแนวเฮ็ดเนาะแม่เนาะ
บ่มีแนวเฮ็ด
เมือบ้านก็มีแต่เฮ็ดนาทุกคน เฮ็ดแต่นา เฮ็ดไฮ่ใส่นา เฮ็ดไฮ่นี่คือไฮ่แบบใดน้องแพรวา ก็คือปลูกผักกินเองทุกคน บ่ได้ค้ำบ่ได้ขายดอก ถ้าไปขายก็ได้เงินแค่ 30-40 บาท มันก็บ่คุ้มเนาะทุกคนเนาะ ในบ้านสาวแพร บอกเลยว่าอาชีพบ้านสาวแพร สาวแพรบ่มีอิหยังนะทุกคนในอาชีพ นอกจากอาชีพเฮ็ดนาเนาะแม่เนาะ นี่แหละก็คือแบบ
พอได้ขายข้าว
พอได้ขายข้าว พอได้แบบ กุมกินกุมมื้อกุมวันไปทุกคน แต่ว่าสิให้มีเงินเก็บแบบเก็บกำแบบอดแบบอยากได้นั่นอยากได้นี่แบบจริงๆจังๆ คือบ่มีอยู่แล้ว เพราะว่าสาวแพรบ่มีสวนมัน บ่มีแบบว่า บ่มีอาชีพคือคนอื่นเขาเนาะทุกคน สาวแพรก็เป็นคนแบบว่าหาเช้ากินค่ำเนาะแม่เนาะ ครอบครัวเฮาก็แบบจนธรรมดาเนาะ ครอบครัวเฮาก็จนเนาะทุกคน เริ่มจากบ่มีหยังจะเฮ็ด เนื่องจากว่าเฮามาได้ก็นอกจากว่าลูก
กรุงเทพฯ กรุงไทย
ลูกมาหาเฮ็ดเงินอยู่ในกรุงเทพฯกรุงไทย หรือว่าประเทศไทยนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ และก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้อง ก็คือสาวแพรอยากจะมาเล่ากับอีแม่เนาะ อีแม่เพิ่นว่า อีแม่เพิ่นเล่าเรื่องดีๆให้สาวแพร คือเรื่องดีๆคือหยังก่อนนะแม่ เรื่องที่ว่า
หาเงินหาคำนี่แหละ
หาเงินหาคำกับเวลาจะสิเมือบ้านไผก่อนนะสิเมือส่ง
ยายอ่อน แหละสิเมือส่ง
ยายอ่อนเนาะ แม่น ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่อ่อนหลายๆเด้อเนาะ ที่เพิ่นให้การสนับสนุนทุกคน ให้แบบว่าการช่วยเหลือ แม่น ให้ความแบบว่าสนับสนุนเนาะทุกคน ให้ความเมตตากรุณาหมู่เฮาเนาะทุกคน เพิ่นก็พาเฮาไปวัดไปไหว้พระทำบุญเนาะแม่เนาะ แล้วก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกินส่งเงินอยู่ตลอดเวลาทุกคน บ่ว่าจะเป็นคุณพี่ออน คุณพี่อัง แล้วก็คุณป้าอิหยังก่อนนะ
พี่ทิน
คุณพี่ทินเนาะทุกคน แล้วคุณป้ามะปรางเนาะทุกคน ก็คือหลายๆท่านเนาะ หลายๆคนก็ต้องขอขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อเนาะทุกคน คือสาวแพรมาแล้วดีใจขนาด พอเห็นหน้าปุ๊บ กินข้าวหรือยัง เพิ่นถามเนาะทุกคน คือแบบดีใจมากๆค่ะทุกคน คือแบบเฮายังบ่ทันได้ตั้งโต เฮามาแต่เมื่อยๆทุกคน คือนั่งรถมาหาเอื้อยเนาะ กินข้าวแล้วบ่ เอาบ่ส้มตำ เอื้อยสิตำให้กิน เอาบ่แกงเผ็ด เอาบ่หั้น เอาบ่นี่เนาะทุกคน คือเพิ่นถามตลอดเนาะแม่เนาะ นี่ก็พอแม่สิกลับมา
แต่เพิ่นเฮาลงไปหาก็กินหยังยาย อยากหยัง
พอ
อยากหยังก็ยากอันนั้น
แม่น
เอาให้กิน
อันนี้แม่สิกลับบ้าน เพิ่นก็ยังบอกว่ายาย ยาย ข้อยสิไปส่งเจ้าเด้อ ข้อยสิไปส่งเจ้าฮอดอุบลเนาะ ฮอดอุบลช่องเม็กเลยก็ได้ เพิ่นว่าแนวนี้นะทุกคน อาจจะสิกลับนำข้อยบ่ แต่ว่าข้อยต้องกลับวันจันทร์เด้ เพราะว่าข้อยไปเฮ็ดงานวันจันทร์ เพิ่นว่าเนาะทุกคน คือเพิ่นจะออกไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด คือวันจันทร์ทุกคน แต่บัดนี้สาวแพรก็เลยแบบว่าจองตั๋วให้แม่เรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะ ก็จ่ายเงินอีหยังไปเรียบร้อยแล้ว ก็เลยแบบว่า สาวแพรก็สะดวกวันอาทิตย์ทุกคน เพราะว่าสาวแพรบ่ได้เฮ็ดงานวันอาทิตย์เนาะ ก็เลยจะมาส่งแม่ แม่ก็บอกว่าบ่เป็นหยังดอก ขอบคุณหลายๆ เกรงใจเนาะ เดี๋ยวจะนั่งรถทัวร์กลับก็แล้วกันนะทุกคน เพราะว่าของมันกะบ่ได้เอาเมือหลายอยู่แล้วเนาะทุกคน ของเอาเมือแค่ที่จำเป็นเท่านั้นเองเนาะทุกคนเนาะ ที่จำเป็นจริงๆ อันนี้ก็คือแบบ ของกินเล็กๆน้อยๆเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ที่สาวแพรซื้อฝากหลานเนาะ แบบซื้อฝากพ่อ พ่อเพิ่นก็อยากกินแหนมทุกคน อยากกินแหนมประเทศไทย เพิ่นบอกว่าแซ่บ เพิ่นมักเนาะ สาวแพรก็ยังบ่ทันได้ซื้อแหนมให้เพิ่นซ้ำเนาะทุกคน แหนมนั่นเองเนาะทุกคน ก็ยังบ่ทันได้หาซื้อเนาะ กะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะแม่เนาะ เฮาก็ต้องขอขอบคุณ FC เด้อทุกคนทุกท่านเนาะ ขอบคุณคุณลุงคุณป้าผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่านเด้อจ้าเด้อ
ใจเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ
แม่น <laughs> ขอบใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะทุกคนเนาะ แม่น ขอบคุณทุกกำลังแฮงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณ FC เนาะที่เพิ่นชื่นชม แล้วกะเว้าว่าแม่สาวแพรนี่เว้าแบบมีเหตุผลเนาะทุกคน สาวแพรก็ต้องขอขอบคุณ กราบขอบคุณ FC ที่เพิ่นมัก แล้วกะแบบพอแม่สาวแพรขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าเพิ่นต้อนรับอย่างดีนะทุกคน คือมันดีใจ สาวแพรเว้าอิหยังบ่ได้เนาะ นอกจากคำว่าดีใจ แล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ ไปแล้ว สบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บาย